สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Me De Channel คลิปต่อไปนี้อาจารย์จะวางไปสูตรสามตัวบน ประจำงวดวันที่ หนึ่ง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ก่อนที่เราจะไปชมคลิปกัน มาดูคำเตือนก่อนนะคะ สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม แนวทางที่ให้ เป็นเพียงการคำนวณตัวเลขย้อนหลังทางคณิตศาสตร์ เพราะไม่มีใครทราบล่วงหน้าว่าเลขจะออกอะไร สุดแล้วแต่บุญวาสนาของแต่ละบุคคล ขออวยพรให้ทุกท่าน โชคดี จากช่อง Me De Channel โปรดกดติดตามเพื่อท่านจะได้รับชมคลิปใหม่ๆ จากทางเราขอบคุณมากค่ะ เอาคลิปนี้เนาะอาจารย์จะเปิดที่ สูตรสามตัวบนนะคะ เป็นสูตรที่อาจารย์ทำไว้แล้วมันมันเข้านะคะ ก็เลยลองวางให้ดูก่อนเนาะ เอ่อเผื่อมันจะมางวดต่อไป เพราะว่ามันเพิ่งเป็นระยะสั้นๆนะคะ แค่ห้างวด เดี๋ยวอาจารย์จะลองทำให้ดูเนาะ แล้วก็ต้องขอแสดงความยินดีนะคะ กับ เอฟ ซี ที่ได้รับโชคนะคะสำหรับคนที่ยังไม่ได้รับก็ต้องสู้กันต่อไปเนาะเพราะว่าอาจารย์บอกแล้วค่ะ การทำสูตรหวยหรือว่าการเสี่ยงโชคไม่ว่าจะด้วยวิธีใดก็ตาม ก็ไม่ใช่เรื่องง่ายนะคะ ก็ยากพอสมควรนะคะ ใครมีดวงก็มองเห็นตัวเลขนะ ใครไม่มีดวงก็ไปชอบเอาตัวเลขที่มันไม่ออกแบบนี้นะคะ ทีนี้เรามา เริ่มต้นใหม่นะคะ ของงวดวันที่หนึ่งตุลาคม อาจารย์จะเปิดด้วย สูตรสามตัวบนนะคะ สูตรก็ค่อนข้างง่ายทั้งสามสูตรเลยเนาะเดี๋ยวอาจารย์จะอ่านตัวสูตรให้ฟังก่อนนะคะ เดี๋ยวเบิ้ลขึ้นนิดนึงก่อนเนาะเดี๋ยวค่อยลด สูตรนะคะเป็น สูตรที่หนึ่งเนี่ยจะใช้แสนบวกหน่วยบนร้อยข้างที่สามคูณด้วยสามบวกหกคงที่นะมีค่าเท่ากับ x บวกหนึ่งอันนี้ก็คือ สูตรที่หนึ่ง สูตรที่หนึ่งหรือเราจะให้เป็นสูตรหลักร้อยก็ได้นะคะ อันนี้มีการบวกหกนะ หกคงที่นะ ต่อมา สูตรที่สองขยับมาตรงนี้หน่อยเนาะ สูตรที่สองนี้เราจะใช้แสนนะคะคูณด้วยสองบวกหมื่นบวกด้วยสิบบนคูณด้วยสามบวกสิบครั้งที่สองเอ้ย บวกด้วยสิบบนคูณด้วยสามบวกด้วยสิบล่างบวกด้วยสองคงที่มีค่าเท่ากับ x นะเออตามนี้ อันนี้จะเป็นสูตรที่สองเนาะอาจารย์จะใส่ตัวสีคงที่ ต่อมาสูตรที่สามอยู่ตรงนี้นะคะจะใช้แสนบวกหน่วยบนบวกสิบล่างบวกห้า มีค่าเท่ากับ x บวกหนึ่งอันนี้ก็จะเป็นห้าคงที่เหมือนกัน ค่ะ เดี๋ยวเราไล่เรียบเรียงนะเอาตัวใหญ่หน่อยแล้วกัน ถ้าเกิดเอา ตัวเล็กๆมันมองไม่เห็นนะคะดูงวดแรกก่อนเลยเนาะดูไปทีละงวดนะคะ มาเริ่มแกะสูตรที่หนึ่งนะคะ งวดที่จะออกห้าสาม ห้าสามศูนย์นะ อาจารย์จะย้อนไปหนึ่งงวดนะ งวดที่ออกหกศูนย์ห้ากับหนึ่งหกนี้เป็น เป็นการแกะสูตรเนาะ เรามาดูตัวแรกเลยคือแสน แสนก็คือเลขเก้าบวกหน่วยบนเลขห้า ร้อยครั้งที่หนึ่งเลขแปด สามแปดเป็นยี่สิบสี่แล้วบวกกับหกเป็นหกคงที่อ่ะ อันนี้คือหกคงที่ เดี๋ยวใส่เฉพาะบรรทัดแรกไว้ก่อน อ่ะ ทำการบวกกันเนาะ เก้ากับ อันนี้ห้ากับห้าเป็นเก้าเนาะเก้าสองก็เป็นสิบแปด แปดกับหกก็เป็นสิบสี่ สี่บวกด้วยหนึ่งนะตามคำสั่งสูตรตรงนี้นะบวกหนึ่งนะ สี่บวกหนึ่งก็เป็นห้า อ่ะตัวนี้เราได้แล้วนะ ตัวนี้ก็เป็นสูตรที่หนึ่ง <coughs> ต่อมา <coughs> เฮ้ยขอประทานโทษนะคะท่านผู้ชมเดี๋ยวแป๊บหนึ่งเนาะ อาจารย์ อาจารย์เพิ่งจะฟื้นจากไข้อะเนี่ยไม่สบายมาสองวัน แย่เลย เดี๋ยว อันนี้เป็นเก้าสองสิบแปด แปดหกก็เป็นสิบสี่ สี่บวกหนึ่งเป็นห้าอ่ะได้สี่กับห้า ต่อมา ตรงนี้เป็นสูตรที่สอง เราจะใช้แสน ก็คือเก้าคูณกับสองเป็นสิบแปด หมื่นคือสอง แล้วก็สิบบนเลขศูนย์ ศูนย์คูณสามก็ได้ศูนย์สิบล่างเลขหนึ่งแล้วก็บวกกับสองคงที่นะคะบวกกันเลย สิบหมดไปแล้วนะหนึ่งกับสองก็เป็นสามสูตรที่สองเราได้เลขสาม ต่อมานะคะ ขยับก่อนเนาะ ดูเป็นแถวๆไปแบบนี้เลย เดี๋ยวค่อยแคปหน้าจอนะ ตอนนี้ก่อน สูตรที่สามเราก็จะใช้แสนก็คือเลขเก้า บวกหน่วยบนเลขห้าสิบล่างเลขหนึ่งนะตรงนี้ออกหนึ่งหกนะแล้วก็ห้าคงที่ ห้ากับห้าก็เป็นสิบหมดไปเนาะแล้วก็เก้ากับหนึ่งก็เป็นสิบเหมือนกันเลยเนาะเป็นยี่สิบได้เลขศูนย์ ศูนย์บวกหนึ่งได้หนึ่งนะคะ อันนี้เราบวกที่หนึ่ง ต่อส่วนเออสูตรที่สองนั้นไม่ต้องบวกนะคะใช้ตัวเดียวเลยผลปรากฏมาออกมาที่ห้าสามศูนย์นะคะ ตัวแรกก็คือเลขห้านะ เลขห้า แล้วก็ตามมาด้วยเลขสามตรงนี้เลย แล้วก็เลขศูนย์นะ เวลาเราจับเราก็จะจับได้ทั้งหมดสี่ชุดก็คือ ก็คือตัว สี่ สามศูนย์สี่สามหนึ่งแล้วก็ห้าสามศูนย์ห้าสามหนึ่งมันก็จะเจอห้าสามศูนย์ตรงนี้นะ นี่ค่ะ นะอันนี้เรามาดูงวดที่สอง ค่อยดูไปทีละงวดเนาะ ลดลงมาหน่อยก็ได้ประมาณนี้แหละ มากกว่านี้ก็อาจารย์มองไม่เห็นนะคะ อันนี้มาดูตรงห้าสามศูนย์ ห้าสามศูนย์มาดูหลักแสนเลขหนึ่งหน่วยบนเลขศูนย์ร้อยข้างที่หนึ่งเลขสองคูณสามเป็นหกบวกหกคงที่ ตรงนี้หกคงที่นะ เราก็บวกกันหกกับหกก็เป็นสิบสอง สองบวกหนึ่งก็เป็นสาม สามบวกหนึ่งเป็นสี่เราจะได้สามกับสี่นะในล็อกแรกนี่นะคะต่อไปอันที่สองนี่ก็คือ เอ่อสูตรที่สองใช้แสนก็คือเลขหนึ่งคูณสองได้สอง หมื่นเลขหก สิบบนนะ เลขสาม สามคูณสามเป็นเก้าแล้วก็สิบล่างเลขหก แล้วก็สองคงที่ สองหกเป็นแปดกับเก้าก็เป็นสิบเจ็ด เจ็ดหกก็เป็นสิบสาม สามบวกสองเป็นห้า ได้เลขห้า ต่อมา ตัวนี้นะ สูตรที่สามเราใช้แสนเลขหนึ่ง หน่วยบนเลขศูนย์ สิบล่างเลขหก แล้วก็ เอ่อห้าคงที่ หนึ่งศูนย์หกเป็นเจ็ดกับห้าก็เป็นสิบสอง สองบวกหนึ่งเป็นสามออกสี่ห้าสามนะคะ ล็อกแรกเราก็ได้เลขสามกับสี่เราก็เอาสี่ ล็อกที่สองก็ห้า ล็อกที่สามก็สามอ่านี่ ก็เป็นสี่ห้าสาม เนี่ยเข้าตรง ตามจริงแล้วอาจารย์จะวางให้อยู่แล้วนะคะท่านผู้ชมแต่เพียงว่าสูตรเนี่ยมันไม่มีในครบ ในครบบนอาจารย์เก่งว่ากลัวมันว่ามันจะหลุดเพราะว่ามันเลขมันน้อยตัวแต่มันกลับเข้านะคะท่านผู้ชมลองดูเนาะ ต่อมางวดที่สาม งวดที่สามตรงที่ออกสี่ห้าสาม แสนนะคะเลขสอง หน่วยบนเลขสามร้อยข้างที่หนึ่งเลขสองคูณสามเป็นหกแล้วบวกกับหกคงที่นะ ตัวสูตรก็ไม่ยากเท่าไหร่เนาะแต่ว่า โอ้ อาจารย์ไม่ทราบว่างวดนี้มันจะเดินหรือเปล่านะคะเพราะว่าเราต้องเรียนให้หลายๆสูตรก่อนเนาะ เดี๋ยวนี้เราเปิดที่มันเพราะมันเข้านะคะ หกสองสิบสอง สองก็สามเป็นห้าห้าบวกสองเป็นเจ็ดนะได้เจ็ด เจ็ดบวกหนึ่งเป็นแปดนะสูตรที่หนึ่งได้เจ็ดกับแปดสูตรที่สอง เราก็มาดูแสนคูณสองสองสองก็เป็นสี่หมื่นหก แล้วก็สิบบนห้าสามเป็นสิบห้าสิบล่างตัวนี้ออกหนึ่งหนึ่งก็เอาเลขหนึ่งมาบวกสองคงที่สี่หกเป็นสิบหมดไปนะห้าบวกหนึ่งเป็นหก หกบวกสองก็เป็นแปดตัวนี้เราก็ได้เลขแปดนะแล้วก็มาดูสูตรที่สาม เราก็มาใช้แสนนะคือเลขสอง หน่วยบนเลขสามสิบล่างนะเลขหนึ่งแล้วก็บวกกับห้าคงที่ สองก็สามเป็นห้าห้าก็ห้าก็เป็นสิบบวกกับหนึ่งนะเป็นสิบเอ็ดนะได้หนึ่งหนึ่งบวกหนึ่งเป็นสองนะคะ ตอนนี้งวดนี้มันออกมาที่เจ็ดแปดสอง เจ็ดแปดสอง ตรงนี้เลยเนาะตรงนี้เลขเจ็ด ตรงนี้เลขแปดแล้วตรงนี้เลขสองค่ะเจ็ดแปดสองนะ มาตรงเลยนะคะ ต่อมา มาดูงวดที่สี่ งวดที่สี่ตรงที่ออก เจ็ดแปดสองหลักแสนเลขสี่ หน่วยบนเลขสองร้อยข้างที่หนึ่งเลขสี่คูณสามเป็นสิบสองบวกหกคงที่ ทำการบวกกัน สี่กับหกเนี่ยก็เป็นสิบเลยนะคะสอง สองเป็นสี่ สี่บวกหนึ่งเป็นห้า เราก็จะได้สี่กับห้าสูตรที่หนึ่งสูตรที่สองก็เอาแสนคูณสอง สี่ สองเป็นแปดหมื่นเลขเจ็ด แล้วก็สิบบนนะเลขแปด แปด สามเป็นยี่สิบสี่ สิบล่างเลขหกบวกสองคงที่ สี่กับเจ็ดเป็น เป็นสิบห้าเนาะห้ามาบวกกับสองตัวนี้เลยเป็นเจ็ดนะคะได้เจ็ดนะสูตรที่สอง ส่วนสูตรที่สามแสนเลขสี่ หน่วยบนเลขสอง สิบล่างเลขหก แล้วก็บวกกับห้าคงที่อันนี้เป็นเท่าไหร่สิบนะเป็นสิบเจ็ด เป็นสิบเจ็ดนะก็ได้เจ็ดบวกหนึ่งเป็นแปดนะทีนี้เรามาดูตัวเลขที่ออกมาที่สี่เจ็ดแปด สูตรที่หนึ่ง สี่กับห้าเราก็เลือกที่สี่นะ แล้วก็ตัวนี้เลขตัวเดียวนะเลขเจ็ด แล้วก็เจ็ดกับแปดก็เอาแปดก็จะเป็น สี่ เจ็ดแล้วก็แปดนะคะ เป็น งวดที่ สี่นะ ต่อมาเรามาดูงวดที่ห้า อ่ะ งวดที่ห้า ห้างวดนะคะ แล้วงวดที่เราจะใช้เนี่ยเป็นงวดที่หกนะเรามาเช็คงวดที่ห้าก่อน ตรงที่ออกสี่ สี่เจ็ดแปดเนาะ สี่เจ็ดแปดเรามาดูแสนเลขเก้า หน่วยบนเลขแปด ร้อยครั้งที่หนึ่ง เลขห้านะคูณกับสาม ห้าสามเป็นสิบห้าบวกหกคงที่ ตรงนี้เป็นเลขหกนะ แล้วนี้ก็เลขสองแล้วนี้ก็เลขห้า ทำการบวกอันแรกก่อน เก้ากับแปดเป็นสิบเจ็ด เจ็ดกับห้าก็เป็นสิบสอง สองบวกหกก็เป็นแปดและแปดบวกหนึ่งเป็นเก้าอันนี้ได้แปดกับเก้า อ่ะส่วน สูตรที่สองนี้เราก็เอาแสนตัวเดียวกันนะคะ ก็คือเลขเก้า แสน เลขเก้านะแต่เราเอาคูณกับสองอันนี้เก้ายกมาเลยนะแสนอันนี้แต่อันนี้แสนสูตรที่สองต้องเอาคูณกับสอง เก้าสองก็เป็นสิบแปด หมื่นเลขหนึ่ง สิบบนเลขเจ็ด เจ็ดสามเป็นยี่สิบเอ็ด แล้วก็สิบครั้งอ่าสิบล่างเลขเก้าตรงนี้ออกเก้าหนึ่งนะ แล้วก็สองคงที่ แปด เก้า สิบเลยเนาะสิบแล้วเก้ากับสองก็เป็นสิบเอ็ดได้หนึ่งนะ สูตรที่สองเราได้หนึ่งแล้วก็มาเช็คสูตรที่สาม สูตรที่สามแล้วก็เอาแสนมาตั้งเลขเก้าหน่วยบนเลขแปด สิบล่างเลขเก้าตรงนี้ออกเก้าหนึ่งนะแล้วก็ห้าคงที่ เก้ากับสอง เก้า สองตัวเป็นสิบแปด แปดกับแปดก็เป็นสิบหก หกบวกห้าก็เป็นสิบเอ็ดได้หนึ่ง หนึ่งบวกหนึ่งเป็นสองค่ะ เราก็มา ดูนะมันออกที่แปดหนึ่งสองใช่ไหม แปดอยู่นี่แล้วก็หนึ่งนะคะแล้วก็สอง เนี่ยมาตรงๆเลยนะทั้งหมดห้างวดเดี๋ยวอาจารย์จะทำงวดนี้ไว้ให้ก่อนละกันเนาะเดี๋ยวเราค่อยไปเรียนหลักอื่นๆว่ามันจะเจอเลขเหล่านี้หรือเปล่านะคะ เรามาดูงวดปัจจุบันนะคะ ก็คือหลักแสนเลขสามใช่ไหม ออกสามสองศูนย์แปดหนึ่งสองหลักแสนก็เลขสาม หน่วยบนเลขสอง ร้อยครั้งที่หนึ่งนะเลขหก หกสามเป็นสิบแปดแล้วบวกกับหกคงที่อันนี้เราก็ใส่ตัวคงที่ไว้ก่อนเลขหก แล้วก็นี้เลขสองแล้วนี่ก็เลขห้าเหมือนกันทุกงวด แล้วเราก็บวก สาม สอง แปดก็เป็นสิบสาม สามกับหกก็เป็นเก้า เก้าบวกหนึ่งเป็นศูนย์นะเราได้เก้ากับศูนย์ อาจจะมีเพิ่มแต้มลดแต้มอะไรก็แล้วแต่เนาะแต่อันนี้เราทำตามเก่าไปก่อนเก้าบวกหนึ่งเป็นศูนย์นะ ต่อมาแสนก็คือเลขสามนะคูณสองเป็นหก หมื่นสอง แล้วก็สิบบนเลขหนึ่ง หนึ่งคูณสามได้สาม สิบล่างเลข เลขสี่นะ สิบล่างเลขสี่แล้วก็สองคงที่ สี่ กับสองก็เป็นแปดบวกสามก็เป็นสิบเอ็ด บวกสี่ก็เป็นห้า ห้าบวกสองก็เป็นเจ็ดเราได้เลขเจ็ดนะ ล็อกแรกได้เก้ากับศูนย์ล็อกที่สองได้เจ็ด ต่อมาสูตรที่สามนะ ซึ่งเป็นสูตรหลักหน่วยบนนะ เราก็จะเอาแสน ก็คือเลขสาม แสนเลขสามหน่วยบนนะคะ หน่วยบนก็เลขสอง บวกสิบล่าง เลขสี่นะตัวนี้ออกสี่หกนะ มี เอฟ ซี ทางช่องถูกสี่หกหลายท่านเลยนะคะ เป็นตัวที่อาจารย์จับไว้ให้นะแต่ว่าไม่ได้เป็นตัวเด่นนะเป็นแค่ตัวสำรองหรือว่าตัวกันเท่านั้นนะสี่หกนะคะเป็นคู่กับคู่นะคะ ก็ชอบไปใน พวก หก หก สาม หก สาม หก สี่อาจารย์ก็จับไว้นะหก สาม หก สี่แล้วก็เจ็ด สาม เจ็ด สี่แถม ยังแถมอะไรหก ห้า เจ็ด ห้าไปด้วยสามชุดน่ะ เอ่อคราวนี้เรามาดูงวดนี้เนาะ อันนี้จะต้องบวกหนึ่งนะคะ สามสองเป็นห้าห้าห้าเป็นสิบก็เป็นสิบสี่นะสี่บวกหนึ่งเป็นห้า อันนี้เราก็รอผลอยู่นะ ตรงสีส้มๆนี่ว่ามันจะเดินอย่างนี้ต่อไปไหมถ้ามันกรณีถ้ามันมานะคะอันนี้ก็จะเป็นเก้าหรือว่าศูนย์ และอันนี้เจ็ดแล้วก็อันนี้สี่กับห้า ถ้าเราจับนะคะก็จับได้ตามนี้เลย ก็คือ ตัวแรกเก้าใช่ไหมเจ็ดสี่นะ นี่ค่ะ เก้าเจ็ดสี่ เก้าเจ็ดห้าเก้าเจ็ดสี่เก้าเจ็ดห้าต่อไปก็ศูนย์เจ็ดสี่แล้วก็ศูนย์เจ็ดห้านะคะ แล้วก็ศูนย์เจ็ดสี่ศูนย์เจ็ดห้าแล้วก็สองตัวสองตัวก็คือเจ็ดสี่กับเจ็ดห้านะ ก็มีอยู่แค่นี้สำหรับ สำหรับสูตรนี้นะเดี๋ยวอาจารย์จะลดให้แคปหน้าจอเดี๋ยวแป๊บหนึ่งเนาะ ก็มีอาจารย์จะยังไม่ ไม่ทราบนะคะว่ามันจะเดินต่อไปไหมหรือว่า หรือว่ามันจะมาที่ตัวไหน เราเพิ่งเปิดนะคะยังยัง ไม่ได้เรียนแต้มยังไม่ได้เรียนอะไรเดี๋ยว คลิปต่อไปอาจารย์จะวางแต้มสองตัวบนก่อนนะคะแต้มสองตัวบนก็เข้านะคะ อ่าที่แต้มสามเนาะเพราะว่าแต้มต่ำๆทั้งนั้นเลยนะมีประมาณสี่ห้าสูตรเข้าหมดเลยนะคะทั้งสี่ห้าสูตรเลยแต้มสองตัว แล้วเราก็เอาทำแต้มสองตัวบนแล้วเราก็จะเอาแต้มสองตัวบนไปจับกับสามสิบหกชุดโต๊ดนะที่ซึ่งกำลังนะคะเดินค่อนข้างดีแล้วก็ งวดที่แล้วก็ยังมีเอ่อหนึ่งสองรองรับอยู่คนละไม้บรรทัดกันนะคะ เดี๋ยวอาจารย์ลดหน้าจอให้แคป ประมาณนี้เนาะ ขณะนี้ก็มองแทบไม่เห็นแล้วนะคะ เนี่ย แคปหน้าจอไว้ดูแค่ตัวเลขเนี่ยแหละนะฮะ เก้าศูนย์แล้วก็เจ็ดนะแล้วก็สี่กับห้าใครจะมาตัวไหนนะ หรือจากเดินต่อหรือเปล่าอะไรตรงนี้ก็คือสำคัญนะคะเพราะว่าเรายังไม่ทราบรายละเอียดตัวเด่นตัวอะไรต่อไม่อะไรหลักเล็กหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยในชุดต่างๆเนาะ เนี่ยเอา ชุดนี้นะคะจึงเป็นชุดแบบมันค่อนข้างง่ายนะแต่มันเข้านะคะท่านผู้ชมอาจารย์เลยเอามาฝากให้ก่อนนะแล้วก็พบกับอาจารย์ใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ